สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ วันนี้นะคะประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะได้เซ็น stimulus check package ไปแล้วนะคะ หรือเงินเยียวยารอบที่ สาม ของทางอเมริกานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะไบเดนมีแผนนะคะจะเซ็นบิลตัวนี้นะคะในวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคมนะคะก็คือพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าก็เปลี่ยนใจมาเซ็นวันนี้แทนนะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีวันนี้นะคะ ก็เซ็นไปตอนประมาณบ่ายโมงนะคะ หรือบ่ายโมงครึ่งเนี่ยวันจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันทำงานไปด้วยนะคะ คืออ่าบิลตัวนี้นะคะผ่าน House นะคะเมื่อวันพุธที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ผ่าน Senate นะคะวันเสาร์ที่ หก มีนาคมนะคะ ซึ่งบิลตัวนี้นะคะไม่มีเสียงโหวตสักคะแนนจาก Republican เลยนะคะ ก็หลังจากที่ประธานาธิบดีเซ็นแล้วนะคะ วันนี้ก็เห็นเขาบอกว่านะคะจะมีเงินฮิตเข้าไปแบงก์แบบเร็วที่สุดน่าจะเป็น weekend นี้นะคะ ส่วนนะคะ อ่า ส่วนอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ คนไหนนะคะที่มีประวัติ direct deposit นะคะ อาจจะเห็นเงินนะคะ เข้าแบงก์ภายใน weekend นี้นะคะ ลองไปเช็คดูนะคะ นับไป สาม วันก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูนะคะ ซึ่งมันจะอาจจะได้เร็วนะคะ เพราะว่า ไอ อาร์ เอส เขาทำงานค่อนข้างเร็วนะคะ ก็เหมือนสมัยทรัมป์นะคะ ในเงินเยียวยารอบที่ สอง ของเขานะประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ แกเซ็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์แล้วเงินก็เริ่มเข้าไปที่แบงก์ของคนที่มี direct deposit นะคะ ในวันพุธนะคะ ก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะคะ ก็เริ่มแจกจ่ายสู่ประชาชนนะคะ แล้วก็หลังจากอาทิตย์นั้นก็ ไอ อาร์ เอส เขาก็ทยอยส่งให้กับ ประชาชนชาวอเมริกาที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยานะคะ รอบนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ลองไปเช็คดูนะคะ คนไหนที่มี direct deposit นะ ก็ลองลองไปอัปเดตดูนะคะในช่วง weekend นี้นะคะ หรือคนไหนที่มี เช็คออนไลน์นะคะ แบงก์ออนไลน์ แต่วันนั้นไม่มีไง เพราะว่าวันไม่ค่อยดูออนไลน์นะ ขนาดซื้อของมันยังไม่ซื้อออนไลน์เลยอะ <laughs> กลัวเพราะว่าขนาดขนาดวันไม่ทำออนไลน์นะนะธนาคารแบงก์วันที่วันไปเปิดนะนะก็ยังโดนแฮ็กเลยนะคะ เอาเขาเอาบัตรวันไปใช้นะคะ วันเลยต้องไปคุยกับแบงก์แล้วก็ยกเลิกบัตรไปนะคะ ใน คลิปก่อนๆนู้นนานแล้วล่ะที่วันทำคลิปเกี่ยวกับ มีคนเอา เอ ที เอ็ม วันไปซื้อของออนไลน์ ซึ่งจริงๆวันเป็นคนไม่ซื้อของออนไลน์เลยนะคะ แต่ว่าสามีวันซื้อนะ <laughs> ก็บิลตัวนี้นะที่ผ่านก็จะมีงบประมาณต่างๆนะคะ ที่ไปให้ประชาชนนะคะ ก็คนไหนนะคะที่อยู่ในเกณฑ์เขาก็อย่างเช่น ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อ ปีนะคะสำหรับซิงเกิลก็จะได้เต็มๆนะคะ พันสี่ร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็คู่สมรสนะคะ มีรายได้ไม่เกิน แสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีนะคะ ก็จะได้เต็มจำนวนก็คือ สองพันแปดร้อย เหรียญนะคะ เงิน unemployment นะคะ สามร้อย เหรียญต่อ week นะคะ ก็จะเข้าไปถึงถุงโน้นนะคะกันยายนวันที่ หก นะคะ กันยายนแล้วก็เงินสำหรับลูกนะคะ ที่เอาแบบเด่นๆที่เราสนใจเนาะก็ สามพัน เหรียญสำหรับผู้ที่มีบุตรอายุไม่เกินหกถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ แล้วก็คนไหนที่มีบุตรนะคะ ไม่เกิน หก ปีนะคะ ก็จะได้รับ สามพันหกร้อย เหรียญนะคะ ก็จะมีเงินงบไปเปิดโรงเรียน reopen school อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับวัคซีนนะคะเกี่ยวกับพวกค่าเช่าค่าบ้านอะไรเงี้ยนะ พวก rental อะไรพวกนี้นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เท่าที่วันดูรายละเอียดนะคะ ก็มีไปส่วนต่างๆ เยอะนะคะ แล้วก็เงินที่ไป อของ state government นี่ สามร้อยห้าสิบ billion เยอะเหมือนกันนะคะ คนไหนนะคะที่มีลูกนะคะ ที่มีคนในบ้านนะคะ ประมาณ สี่ คน นะคะ ได้รับถึง ห้าพันหกร้อย เหรียญเลยนะ เพราะว่าลูกคนหนึ่งคุณก็ได้ พันสี่ร้อย นะคะ สองคนก็ สองพันแปดร้อย คุณกับสามีก็ สองพันแปดร้อย ก็เป็น ห้าพันหกร้อย นะคะ คิดดูนะว่าถ้าเกิดว่า มีลูกมากกว่านั้น หรือมีคน dependent มากกว่านี้นะคะ อย่างเช่นมี สิบ คนอย่างเงี้ย สิบ คนเท่าไหร่อ่ะ คนละพันสี่ สิบ คนพันสี่ หมื่นสี่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ หมื่นสี่พันเหรียญเลยนะ เยอะมากเลยนะ ก็เพราะว่าเขาให้ทั้งหมดเลยไงคนที่เป็นคนที่มีอ่า dependent น่ะในบ้านนะนะคะ ลุงป้าน้าอาคุณตาคุณยายนะคะ แล้วก็เด็กนะคะ แล้วเด็กในโรงเรียนเด็กในมหาลัยเงี้ยก็คือคุณมีลูกคุณมี dependent ในบ้านคุณน่ะ ได้หมดเลยนะคะ คุณเอาไปเคลมได้หมดนะคะ คนคนที่เคลมนะคะจะได้รับตังค์นะคะ ส่วนคนที่โดนเคลมก็เงินจะไม่ได้ไปสู่คุณนะคะ จะไปอยู่ที่ตัวคนที่เคลมนะคะ แล้วก็จะมี free tax สำหรับเงิน unemployment นะคะ หมื่นสองพัน เหรียญนะคะ เขาก็จะ tax free ให้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ทุกคน อยากดูรายละเอียดเยอะๆเนาะก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดให้อ่านเยอะเลยนะคะ วันก็มีมานะคะ แต่ว่า มันเยอะอ่ะมันก็เอามาคร่าวๆก็วันนี้ก็มาแค่แบบว่าจะมาบอกว่าประธานาธิบดีนะคะ ได้เซ็นแล้วนะคะ พูดเยอะมากเลย ประธานาธิบดีได้เซ็น stimulus check ตัวนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้รับเงินเร็วๆนะคะ อย่างน้อยที่สุดก็ อาจปลายๆ เดือนนี้นะคะ แล้วก็ เร็วที่สุดนะคะที่เขาบอกก็คือ weekend นี้นะคะ ลองเช็คดูนะคะทุกคนได้เงินเท่าไหร่แล้วก็ ส่งคอมเมนต์มาให้วัน รู้มั่งนะว่าได้กันเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ได้รับเงินไวๆค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ